รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง สี่สิบหก สี่สิบแปด ดูหลักสิบนะคะ หลักสิบ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นสี่ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นสี่ มาดูหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยเป็นหก หลักหน่วยเป็นแปด สังเกต จำนวนที่เปลี่ยนไปก็คือจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ จากหก ไปเป็นแปด เพิ่มมากขึ้นนะคะ เรามาดูในตารางร้อยค่ะว่าจำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด คือจำนวนใด จำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด ก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ สี่สิบเจ็ด จำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด ก็คือ สี่สิบเจ็ด แล้วจำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบหก คือจำนวนใดคะ จำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบหก ก็คือ สี่สิบห้า จำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบห้า คือจำนวนใดคะ จำนวนที่อยู่ทางซ้ายของ สี่สิบห้า ก็คือ สี่สิบสี่ เราก็จะได้ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง สี่สิบหก แปดสิบหก ดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นหก หลักหน่วยเป็นหก ดังนั้นจำนวนที่เราจะเติม หลักหน่วยก็จะต้องเป็นหก ดูหลักสิบ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นสี่ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็น แปด เรามาดูตารางร้อยนะคะ จำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบหก กับ แปดสิบหก ในแนวตั้งนะคะ จำนวนที่อยู่ทางด้านล่างของ สี่สิบหก คือจำนวนใดคะ ที่อยู่ต่อจาก สี่สิบหก ก็คือ ห้าสิบหก จำนวนที่อยู่ต่อจาก ห้าสิบหก คือจำนวนใดคะ ที่อยู่ต่อมาทางด้านล่างของ ห้าสิบหก ก็คือ หกสิบหก จำนวนที่อยู่ต่อจาก หกสิบหก ลงมาทางด้านล่างก็คือ เจ็ดสิบหก เราก็จะได้ สี่สิบหก ห้าสิบหก หกสิบหก เจ็ดสิบหก แปดสิบหก รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง สี่สิบห้า สี่สิบเก้า ดูหลักสิบนะคะ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขสี่ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขสี่ หลักสิบเป็นเลขสี่ หลักสิบเป็นเลขสี่ดังนั้นจำนวนที่เราจะเติมหลักสิบก็จะต้องเป็นเลขสี่ ต่อไปดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นห้า หลักหน่วยเป็นเก้า จำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบห้า กับ สี่สิบเก้า มีจำนวนใดบ้าง เรามาดูในตารางร้อยค่ะจำนวนที่อยู่ระหว่าง สี่สิบห้า กับ สี่สิบเก้า นะคะ จำนวนที่อยู่ต่อจาก สี่สิบห้า ไปทางขวาก็คือ สี่สิบหก จำนวนที่อยู่ต่อจาก สี่สิบหก ไปทางขวาคือจำนวนใดคะ ก็คือ สี่สิบเจ็ด จำนวนที่อยู่ต่อจาก สี่สิบเจ็ด ไปทางขวาคือจำนวนใดคะ ก็คือ สี่สิบแปด เราก็จะได้ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า รูปต่อไปนี้เป็นส่วนหนึ่งของตารางร้อย เติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่าง เก้า สี่สิบเก้า ดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเก้า หลักหน่วยเป็นเก้า ดังนั้นจำนวนที่เราจะเติม หลักหน่วยก็จะต้องเป็นเก้า ดูหลักสิบ จำนวนแรกนะคะ หลักสิบไม่มี ไม่มีก็คือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ต่อไปหน่วยสิบ หลักสิบ เป็นสี่ จำนวนที่อยู่ระหว่างเก้ากับสี่สิบเก้าในแนวตั้งมีจำนวนใดบ้าง เราจะดูในตารางร้อย จำนวนที่อยู่ระหว่างเก้า กับสี่สิบเก้ามีจำนวนใดบ้าง เราจะดูจากสี่สิบเก้าขึ้นไปทางด้านบนนะคะ จากสี่สิบเก้า จำนวนที่อยู่ทางด้านบนของสี่สิบเก้าก็คือจำนวนใดคะ ก็คือ สามสิบเก้า จำนวนที่อยู่ทางด้านบนของสามสิบเก้าคือจำนวนใดคะ อยู่ทางด้านบนของสามสิบเก้าก็คือ ยี่สิบเก้า จำนวนที่อยู่ทางด้านบนของยี่สิบเก้าคือจำนวนใด อยู่ทางด้านบนของยี่สิบเก้าก็คือ สิบเก้า เราก็จะได้ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า สี่สิบเก้า